สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ขอนำเสนอรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์มีสัญญาณบ่งชี้ว่าหดตัวร้อยละ -5.4 โดยด้านอุปทานหรือการผลิตหดตัวร้อยละ -2.5 ผลจากดัชนีปริมาณผลผลิตภาคเกษตรหดตัวร้อยละ -30.9 เป็นผลมาจากดัชนีปริมาณผลผลิตยางพาราจำนวนอาชญาบัตรกระบือและจำนวนอาชญาบัตรสุกรหดตัวร้อยละ -73.1 -66.7 และ -21.0 ตามลำดับ โดยปริมาณผลผลิตยางพาราหดตัวเนื่องจากปีนี้ฝนมาเร็วทำให้การเก็บเกี่ยวผลผลิตทำได้ไม่เต็มที่ปริมาณผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้จึงลดลง จำนวนอาชญาบัตรกระบือหดตัวจากราคารับซื้อที่ต่ำทำให้มีการเชือดลดลงเพราะเชือดจำหน่ายแล้วไม่ได้กำไร จำนวนอาชญาบัตรสุกรหดตัวจากต้นทุนการผลิตที่ปรับตัวสูงขึ้นส่งผลให้ผลตอบแทนจากการเลี้ยงสุกรไม่จูงใจเกษตรกรให้ลงทุนทำฟาร์ม ดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ -0.1 เป็นผลมาจากดัชนีภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมภัตตาคารจำนวนนักท่องเที่ยวและปริมาณการใช้ไฟฟ้ากิจการโรงแรมหดตัวร้อยละ -16.0 -2.0 และ -1.5 ตามลำดับ ทั้งหมดเป็นผลจากปัญหาหนี้ครัวเรือนทำให้กำลังซื้อของผู้บริโภคลดลง และดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ -0.03 เป็นผลมาจากดัชนีปริมาณการผลิตแร่หินบะซอนจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมและจำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมที่หดตัวร้อยละ -46.3 -0.8 และ -0.7 ตามลำดับ เป็นผลมาจากการที่พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ที่ประกาศใช้ล่าช้าทำให้ยังไม่สามารถดำเนินโครงการก่อสร้างภาครัฐในพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ความต้องการหินบะซอนเพื่อใช้ในการก่อสร้างโครงการก่อสร้างภาครัฐในจังหวัดสุรินทร์จึงลดลงตามไปด้วย จำนวนโรงงานอุตสาหกรรมและจำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมหดตัว ผลจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยังอยู่ในระดับสูงส่งผลให้ผู้ประกอบการบางส่วนตัดสินใจชะลอการลงทุนเพื่อขยายกิจการออกไปก่อน ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายพบว่าหดตัวร้อยละ -8.6 ผลจากดัชนีรายจ่ายภาครัฐเฉพาะงบประมาณปีปัจจุบันรวมจ่ายตรงเงินเดือนหดตัวร้อยละ -19.9 โดยดัชนีรายจ่ายลงทุนมีการเบิกจ่ายลดลง 417.0 ล้านบาทหดตัวร้อยละ -72.4 ขณะที่ดัชนีรายจ่ายประจำเบิกจ่ายเพิ่มขึ้น 297.1 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 25.9 ดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ -12.5 โดยดัชนีมูลค่าการส่งออกลดลง 106.6 ล้านบาทหดตัวร้อยละ -27.4 ขณะที่ดัชนีมูลค่าการนำเข้าเพิ่มขึ้น 49.0 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 44.2 ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -3.0 ผลจากดัชนีจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่หดตัวร้อยละ -44.2 และ -14.1 ตามลำดับ เนื่องจากการซื้อดังกล่าวส่วนมากจะเป็นการซื้อแบบผ่อนชำระกอบกับอัตราดอกเบี้ยที่ยังคงอยู่ในระดับสูงทำให้มีการชะลอการซื้อออกไปก่อน และดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -0.2 ผลจากดัชนีรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่และพื้นที่อนุญาตก่อสร้างรวมหดตัวร้อยละ -76.1 และ -20.1 โดยทั้งหมดเป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงผันผวนทำให้ผู้ประกอบการมีความระมัดระวังในการลงทุนจึงชะลอการลงทุนออกไปก่อน ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวร้อยละ 2.7 การจ้างงานขยายตัวร้อยละ 0.8 ด้านภาวะการคลังพบว่า ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมทั้งงบประมาณปีปัจจุบันและงบประมาณเหลื่อมปีไม่รวมจ่ายตรงเงินเดือนมียอดรวม 813.0 ล้านบาท โดยมีรายได้นำส่งคลังทั้งสิ้น 61.5 ล้านบาท สำหรับดุลการคลังขาดดุลงบประมาณทั้งสิ้น -751.5 ล้านบาท ทั้งนี้ท่านสามารถอ่านรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ฉบับเต็มได้โดยการสแกน QR Code ตามที่ปรากฏนี้ ติดตามข่าวสารสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ผ่านช่องทาง เว็บไซต์ Facebook Instagram X Threads TikTok YouTube